วิเคราะห์บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แอตเลติโกมาดริด vs อินเตอร์มิลาน วันที่ 13 มีนาคม 2567 เวลาแข่งขัน 3 นาฬิกา ราคาบอล เสมอ สถิติการพบกันใน 5 เกมหลังสุด แอตเลติโกมาดริดชนะ 1 ครั้ง อินเตอร์ชนะ 2 ครั้ง ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม แอตเลติโกมาดริดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 เกม อินเตอร์ชนะ 2 เกมรวด ความพร้อมของทั้งสองทีมเจ้าบ้าน At. Madrid เจ้าบ้าน At. Madrid เกมนี้จะไม่มีโตมาเลอมา เซซ่า อัสปิลิโกตา และมาโกสเปาโลที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บกวนส่วนในรายของอองตวนกริสมันกองหน้าตัวเก่งยังหายไม่ทันเกมนี้เช่นเดียวกันส่วนการจัดทัพคาดว่าจะวางระบบ 3-5-2 ในเกมนี้ โดยมีโรดริโกเดปอน โกเก้และซาอูลยิเกสลงคุมแดนกลาง โดยมีอันบาโรโมราตาลงจับคู่รวมกับมาโกสยอเรนเต้ในแดนหน้า At. Madrid ใช้แผน 3-5-2 ใช้แผน ยานโอบลัก กาเบรียลปอริสตา อักเซวิเซน มาริโอเอโมโซ นาฮูเอลโมลินา โรดริโกเดปอน โกเก้ ซาอูลยิเกส ซามูเอลลิโน อันบาโรโมราตา และซาอูลยิเกส ส่วนอีกฝั่งทีมเยือนทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานตัวเจ็บค้างก็มีเหมือนกันไม่มาก แต่ฮวนกวาราโดกับสเตฟานโนเซนซี ซึ่งขุมกำลังที่เหลือยังมีขนาดใหญ่ เลยไม่ได้ส่งผลอะไรมากนัก รวมๆยังดูฟูลทีมดีทั้งหมดจัดลาตาโรมาติเนสหอกอาร์เจนตินาในลีกก็คมจัดกดแล้ว 23 ประตูยืนกองหน้ามาเลยคู่มาคุตตูรามแข้งฝรั่งเศสก็ยิงด้วยที่ 10 ประตูพ่วงด้วยวิงแบ็กซ้ายอย่างเฟเดริโก ดิมาโกก็อันตรายทีเดียวเวลาเติมเกม ทัศนะและทีเด็ดบอลยังคงมองว่าบอลแชมเปี้ยนลีกรอบนี้อินเตอร์ชนะมาก่อนอยู่แล้ว 1-0 ทำให้เจ้าบ้านอย่าง At. Madrid ก็ต้องบุกทวงคืนบ้างอยู่แม้ว่า 5 เกมหลังส่งไม่ค่อยดีเอาเท่าไรพ่ายยอไปแล้ว 3 นัดจากทุกรายการ และมีชนะสลับเสมออยู่อย่างละนัดเองกับในลีกสเปนก็ยังอยู่อันดับ 4 แต่ทีมเยือนจากฝั่งอิตาลีทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานผลงานต้องบอกเลยแกร่งจัดๆในทุกรายการ 13 เกมหลังชนะรวดรวมไปถึงในลีกก็มีคะแนนนำอันดับ 2 ในลีกมากนัก เรดบอลเปิดมาเสมอทีมเยือนบุกต่อแม้จะได้เปรียบอยู่ก็จริงทัพตรามีในรางวัลนี้ แต่ไม่ง่ายแน่นอนที่อีกฝั่งนั้นก็เกรด A ของยุโรปตอนนี้เลยชั่วโมงนี้ก็วัดกันแล้วเชียร์งูใหญ่ไปดีกว่ามีลุ้นชนะได้อีกนัดบอกไว้เลย ทีเด็ดบอลวัดฝั่งงูใหญ่ใช่กว่ามาก ผลบอลที่คาดอินเตอร์มิลานชนะ 1-0 ท่านใดที่ดูคลิปแล้วสนใจเข้ากลุ่มไลน์นำเล่นพาบวก VIP ดูรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยและในกลุ่มยังมีพักพวกแทงบอลกันเยอะแยะไม่มีเสียนหน้าม้าเลยมีแต่คนเล่นด้วยกันให้ทีเด็ดกันแม่นๆในกลุ่มจัดบอลสดบอลสูงกันทุกวันมีสเต็ปมีเดี่ยวมีชุด8ตัวให้ตามกันทั้งวันครับ มาเลยครับเป็นครอบครัวเดียวกันแถมยังมีการสอนจับราคาน้ำให้เล่นกันทั้งวันสอนเทคนิคการแทงบอลต่อรองสูงแชร์ความรู้ดีๆกันทั้งวันรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ